เล่าตำนาน โรคภัยไม่ใช่เรื่องเวรกรรม ขอเกาะกระแสเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ที่กำลังกระหึ่มโลกจากสื่อทุกประเภทในเวลานี้ ไวรัสโคโรนาแพร่กระจายไปหลายภูมิภาคในโลก มีผู้ติดเชื้อ มีผู้รับการรักษาจนหาย และมีผู้เสียชีวิต มีการประสานงานกันระหว่างประเทศอย่างแน่นแฟ้น องค์การอนามัยโลก สหประชาชาติ ออกมาแสดงบทบาทขอให้ประเทศต่างๆทำงานร่วมกัน เพื่อหยุดหายนะครั้งนี้ ไม่ใช่ตัวใครตัวมัน เมื่อเทียบกับอดีตการนานโพ้น หลายร้อยปีที่ผ่านมา ต้องยอมรับว่า ที่ผ่านมามนุษย์เคยล้มตายมหาศาล แบบมืดแปดด้าน ไม่รู้อะไรเลยว่าทำไมถึงตาย เป็นอะไรตาย หากแต่อริยชนจำนวนหนึ่ง ตั้งใจที่จะค้นหาคำตอบ มีการทดลองสารพัดทางวิทยาศาสตร์ เมื่อพบคำตอบที่ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถา หรือเวรกรรม ก็ถ่ายทอดความรู้ทีละเล็กทีละน้อย สู่สาธารณชน จนรู้ต้นเหตุ หาวิธีรักษา และหาวิธีป้องกันเป็นผลสำเร็จ มวลมนุษย์จึงรอดปลอดภัย มีอายุยืนยาวมากขึ้น เมื่อรู้จริงพิสูจน์ได้ การสูญเสียชีวิตลดน้อยลง เชื้อโรคบางตัวโรคหายไป บางโรคยังแอบหลบไปพัฒนาตัวเอง กลายเป็นสายพันธุ์ใหม่ ไข้ทรพิษ อหิวาตกโรค ไข้หวัดใหญ่สเปน พิษสุนัขบ้า วัณโรค เปรียบเสมือนพญามัจจุราชที่ไร้ความปราณี วันดีคืนดี มากระชากเอาชีวิตผู้คนบนโลกไปอย่างเรือนแสน เรือนล้าน ก็เกิดขึ้นมาแล้ว ปัจจุบันความรู้ทางการแพทย์กระจ่างชัด เมื่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บแบบตายเป็นเบื่อ จะถูกรายงานสู่สังคม มีการติดต่อสื่อสาร แจ้งข่าว สถานที่เกิดเหตุ จำนวนผู้ป่วย กระชับฉับไว เรียนรู้ซึ่งกันและกัน โลกใบนี้ถูกย่อให้เล็กลง แทบไม่มีระยะทาง ในเวลาเดียวกันก็ปรากฏข้อมูลแท้ ข้อมูลเทียม รักคนปะปนกันมา แบบตั้งใจและไม่ตั้งใจ คลิปภาพมนุษย์ที่อ้าปากกินสัตว์ชนิดต่างๆ ถูกนำเสนอต่อสาธารณชน แบบน่าขยะแขยง สยดสยอง ต้องเบือนหน้าหนี คลิปตีแผ่กันในโซเชียลมีเดีย ที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อน ถูกนำมาเปิดเผยอาซา วิธีการกินอยู่ของมนุษย์ต่างชนชาติ ต่างเผ่าพันธุ์แสนจะอัศจรรย์ สัตว์เกือบทุกชนิด มนุษย์จับมากินได้หมด กินให้เห็นกันสดๆ มีเลือดไหลออกมุมปาก อย่างปลื้มอกปลื้มใจ ตลาดสดที่ขายสัตว์นานาชนิดในประเทศหนึ่ง ถูกเปิดเผยให้เห็นถึงสิงสาราสัตว์ที่มนุษย์ต้องการนำไปเป็นอาหาร แม้กระทั่งค้างคาวที่ยังเอาตัวไม่รอด ต้องกลายเป็นเมนูเด็ด นี่คือความจริงค่ะ และเราต้องยอมรับความจริงว่า ป่าช้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือกระเพาะอาหารของมนุษย์ ที่สามารถรองรับพืช สัตว์ทุกชนิดในโลกได้ ในอดีตเคยมีเหตุผู้คนล้มตาย จากเป็นแสนเป็นล้าน แม้กระทั่งในสยามประเทศก็ประสบพบเจอ ทำเอาบ้านเมืองแทบร้างเงียบเหงา เผากันไม่ทัน ย้อนไปในอดีต เมื่อมนุษย์ล้มตายกันมากๆ ไม่รู้จุดเริ่มต้น รู้แต่ว่าต้องตาย มีเหตุผลเดียวคือ เป็นลิขิตของพระผู้เป็นเจ้า นอกจากสงครามมนุษย์ ยกพวกไปฆ่าแกงกันเอง ตายเป็นพันเป็นหมื่น ยังมีความตายอันเกิดจากโรคระบาด ภาพเก่าเล่าตำนาน ขอย้อนรำลึกอดีตความตายของมนุษยชาติจากโรคระบาดบางชนิด แบบที่หลายคนอาจจะไม่ทราบมาก่อน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ตรงกับรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่หก มีการระบาดของเชื้อไวรัส ไข้หวัดใหญ่สเปน ยมทูตจอมโหด ผู้เขียนขออ้างอิงข้อมูล ไข้หวัดใหญ่สเปน ไม่มีใครทราบที่มาที่ไป แต่นักระบาดวิทยาคาดว่า น่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอช วัน เอ็น วัน ที่กลายพันธุ์มาจากสัตว์อีกทีหนึ่ง ไวรัสตัวนี้จะทำลายระบบทางเดินหายใจ จนทำให้ระบบทางเดินหายใจล้มเหลว และเสียชีวิตภายในระยะเวลาสั้นๆ ข้อมูลทางการแพทย์ระบุว่า ในช่วงแรก ผู้ป่วยจะมีอาการป่วยคล้ายกับโรคไข้หวัดใหญ่ทั่วไป คือมีไข้สูง จาม คลื่นไส้ ปวดเมื่อยตามลำตัว และท้องเสีย เมื่อผ่านไปสักระยะ เชื้อไวรัสเริ่มแสดงผล อาการของคนไข้จะทรุดตัวลงอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของผู้ป่วยจะเป็นสีคล้ำ เป็นเพราะว่าไวรัสทำให้อวัยวะภายในร่างกายเลือดออก และปอดจะเต็มไปด้วยของเหลว หลังจากนั้นผู้ติดเชื้อจะเริ่มหายใจไม่ออก และเสียชีวิต ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตจะเป็นวัยผู้ใหญ่ที่มีร่างกายแข็งแรงและมีสุขภาพดี เลยทำให้ทุกคนสับสนว่าก็แข็งแรงดีนี่หว่า ทำไมถึงตาย มีการสันนิษฐานว่าภูมิคุ้มกันของคนหนุ่มสาวนั้นดีกว่ากลุ่มผู้สูงอายุและเด็กๆ ไข้หวัดใหญ่สเปนสามารถติดต่อกันจากคนสู่คน ผ่านการจาม การไอ หรือแม้แต่การพูดคุย หากของเหลวที่อยู่ในระบบทางเดินหายใจของผู้ติดเชื้อกระเด็นออกมาจากร่างกาย กลายเป็นละอองลอยอยู่ในอากาศ และคนที่อยู่ใกล้ๆ ก็จะมีโอกาสรับเชื้อเข้าไปได้ ตา ปาก และจมูก คือช่องทางรับเชื้อ วิกฤตการไข้หวัดสเปนครั้งนั้น มีผู้ติดเชื้อราว ห้าร้อย ล้านคน นั่นคือหนึ่งในสามของประชากรโลก เสียชีวิตแบบระเนระนาด ราว ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคน ชาวยุโรปที่มีนิสัยทักทายกันด้วยการแนบแก้ม จุ่มพิษ จับมือทักทาย หรือกอดกันในเวลานั้น คือการส่งผ่านความตายให้แก่กันแบบไม่รู้ตัว จุดเริ่มต้นของการระบาดที่พอคาดเดาได้ คือมาจากประเทศยุโรปนั่นแหละ แต่เนื่องจากว่าอยู่ในสภาวะสงครามโลก จึงทำให้หลายประเทศต้องเลือกที่จะหุบปาก เพื่อไม่ให้ส่งผลถึงกำลังใจของเหล่าทหารนับล้านนาย ที่กำลังสู้รบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในความสับสน ผู้คนตายเหมือนใบไม้ร่วงนับแสน นับล้าน สเปนเป็นประเทศเดียวที่กล้าเปิดเผยข่าวนี้ออกมา เพราะเป็นประเทศที่เป็นกลางและไม่ได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จึงได้ชื่อว่าไข้หวัดใหญ่สเปน มีข้อมูลระบุว่ากษัตริย์อัลฟองโซที่ สิบสาม ของสเปน ยังติดโรคนี้ด้วยเช่นกัน ช่วงแรกๆ เมื่อไข้หวัดใหญ่สเปนออกอาละวาด พบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่คือทหารที่ใช้ชีวิตกันแบบใกล้ชิด ทหารที่ดื่มน้ำจากกระติกเดียวกัน สูบบุหรี่มวนเดียวกัน กินอาหารด้วยกัน นอนชิดติดกัน โดยเฉพาะเหล่าทหารหน่วยนาวิกโยธินของสหรัฐ สูญเสียหนักกว่าเพื่อน มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทหารนาวิกโยธินสหรัฐ ที่ป่วยติดเชื้อ ถูกส่งไปทำงานหลายพื้นที่ เลยกลายเป็นพาหะนำไข้หวัดใหญ่สเปน ไปแพร่ระบาด เผื่อแผ่ กระจายในหลายพื้นที่อย่างรวดเร็ว คนตายเยอะขนาดนี้ ก็ยังไม่มีใครทราบว่าเกิดจากอะไร เมื่อไม่ทราบที่มาที่ไป ครั้นทหารกลับสู่แผ่นดินอเมริกา ก็นำพาเชื้อไวรัสตัวนี้ เข้าไปแพร่กระจายในทวีปอเมริกา ลุกลามมาถึงเอเชีย รวมไปถึงหมู่เกาะเล็กๆที่อยู่ห่างไกล มีตัวเลขระบุว่า ชาวอเมริกัน หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน เสียชีวิตจากไวรัสตัวนี้ ผู้คนล้มตายกันแบบน่าอนาถ ไม่มีคำตอบ เกิดอะไรขึ้น โลกทั้งผองเข้าสู่ภาวะวิกฤต ตัวใครตัวมัน ไม่มีใครช่วยใครได้ การแพร่ระบาดอย่างหนักจนหยุดไม่อยู่ของมัน ไข้หวัดใหญ่สเปน ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อทั่วโลก ราวๆ ห้าร้อย ล้านราย สันนิษฐานว่าเสียชีวิตราว ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคน ในยุคสมัยนั้น เรื่องสถิติข้อมูลเป็นเรื่องที่ทำได้ยากยิ่ง ข้อมูลอีกด้านหนึ่งชี้ว่า ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มีทหารเสียชีวิตจากไวรัสไข้หวัดสเปน มากกว่าการรบราฆ่าฟันกันในสนามรบเสียอีก อย่างว่าโชคดีที่มาอุบัติขึ้นในช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เป็นยุคที่เรายังไม่มีวัคซีนในการป้องกัน ยาแอนตี้ไวรัส หรือแม้แต่ยาที่ใช้จะรักษาไข้หวัดพวกนี้ วัคซีนสำหรับป้องกันไข้หวัดใหญ่ ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกครั้งแรก ในช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหตุผลที่น่ารับฟังว่า ทำไมถึงตายกันมากขนาดนั้น คือในเวลานั้น ทั่วโลกกำลังอยู่ในภาวะสงคราม ทั้งแพทย์พยาบาล ต่างก็ถูกเกณฑ์ไปที่สนามรบเป็นหลัก ขณะที่ไข้หวัดใหญ่สเปนระบาด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด สยามประเทศส่งกองทหารอาสาไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ นาย ส่วนใหญ่อยู่ในฝรั่งเศส กองทหารบกขนส่ง ขับรถบรรทุกทหารบุกเข้าไปในดินแดนเยอรมัน ทหารกล้าแห่งสยามเสียชีวิตไป สิบเก้า นาย ซึ่งจำนวนหนึ่งระบุว่าเสียชีวิตจากปอดบวม มีการเผาศพทหารกล้าจากสยาม ที่ตำบลดายูเบคู ในดินแดนเยอรมัน และนำอัฐิกลับบรรจุไว้ในอนุสรณ์สถาน หัวมุมสนามหลวงด้านเหนือ ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจนะคะ อเมริกาได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากการระบาดในครั้งนั้น โรงพยาบาลเต็มไปด้วยคนไข้ที่ติดเชื้อที่มารอรับการรักษาอย่างไร้ความหวัง ทางโรงพยาบาลต้องเกณฑ์เอานักศึกษาแพทย์ที่ยังไม่จบเข้ามาทำหน้าที่รักษา มีการเปลี่ยนโกดังเก็บสินค้าหลายแห่งให้กลายเป็นศูนย์ดูแลผู้ป่วย เนื่องจากว่าในโรงพยาบาลไม่มีสถานที่เพียงพอ รัฐบาลกลางสหรัฐสั่งการให้ปิดสถานที่สาธารณะทั้งหมด เช่นโบสถ์ โรงหนัง โรงงาน โรงเรียน รวมไปถึงประกาศให้ประชาชนสวมหน้ากาก และให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสร่างกายผู้อื่นโดยตรง อย่างเช่นการจับมือทักทาย เราแทบไม่ทราบเลยว่า ไวรัสไข้หวัดใหญ่สเปน เคยแผลงฤทธิ์โหดสุดๆ มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก หลายแห่งในอเมริกามีศพกองอยู่แบบฝังไม่ทัน หากแต่ทุกฝ่ายตื่นตระหนก ให้รีบฝังแบบเร่งด่วน โดยไม่ต้องทำพิธีทางศาสนา นี่คือโศกนาฏกรรมในอเมริกา ระยะเวลาของไข้หวัดใหญ่สเปน ที่ทำร้ายชีวิตมนุษย์เพียงแค่หนึ่งปี คือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง แต่อานุภาพการทำลายสุดฤทธิ์สุดเดช จุดสิ้นสุดของไข้หวัดใหญ่สเปนนั้น ก็เป็นเรื่องราวที่น่าแปลกใจไม่น้อย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง พญามัจจุราชตัวนี้ มันก็ค่อยๆระบาดน้อยลง ก่อนที่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยหกสิบสาม ก็ไม่พบอีกเลย แพทย์และบุคลากรทางแพทย์มีคำตอบว่ามันหายไปไหน ลองมาย้อนมองสยามประเทศในช่วงหนึ่ง ที่เผชิญชะตากรรมแบบสุดสยองที่ลูกหลานคนทราบ โรคระบาดที่ทำให้ชาวสยามล้มตายคราวละมากๆ คนสมัยก่อนเรียกกันรวมๆว่าโรคห่า ซึ่งระบุไม่ได้ว่าคืออะไร ไม่ชัดเจนว่าเป็นโรคอะไร แม้ว่าภายหลังจะเชื่อว่าเป็นโรคอหิวาตกโรค ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ตรงกับรัชสมัยในหลวงรัชกาลที่หก มีการออกพระราชบัญญัติสำหรับโรคระบาด ระบุไว้แน่ชัดสามโรค คือกาฬโรค อหิวาตกโรค และไข้ทรพิษ หรือฝีดาษ ข้อมูลที่เชื่อถือได้ระบุว่าในช่วงปี สองพันสามร้อยหกสิบสาม ในสมัยรัชกาลที่สอง เกิดโรคหาระบาดรุนแรง จนชาวบ้านต่างพูดกันว่าหาลง ผู้คนทั้งปวงท้องร่วง อาเจียนหมดเรี่ยวแรง ถ่ายไม่หยุด ร่างกายเสียน้ำจนช็อกตาย เล่ากันว่าโรคนี้รุนแรงถึงขนาดมีการนำศพไปทิ้งเกลื่อนเมือง ศพลอยเป็นแพในแม่น้ำ จนใช้น้ำอาบกินไม่ได้ หลายบ้านนำศพไปทิ้งไว้ในป่าช้า มีศพคนตายเกะกะ ผู้คนไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน บ้านเมืองระส่ำ ชาวสยามจำนวนไม่น้อยที่ใช้ชีวิตบนแพ และอยู่ติดกับแม่น้ำลำคลอง ถ่ายหนักถ่ายเบา และดื่มกินน้ำในลำคลอง ถ่ายเหลว ถ่ายจนซีด แล้วตายจำนวนมหาศาล โดยไม่มีใครรู้ต้นสายปลายเหตุ ในหลวงรัชกาลที่สอง รับสั่งให้ตั้งการพระราชพิธีอาพาธพินาศ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เพื่อขอพรจากเทพยดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยบันดาลให้โรคภัยหายไป และเรียกขวัญกำลังใจให้ชาวบ้าน พระสงฆ์มาทำพิธีสวด มีการยิงปืนใหญ่ตลอดทั้งคืน และอัญเชิญพระแก้วมรกต และพระบรมสารีริกธาตุออกแห่ ทั้งยังสั่งให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้าน งดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ซึ่งการที่ชาวบ้านไม่ออกจากบ้าน ทำให้ไม่นานโรคหาก็เริ่มลดการระบาดลง และหายไปในครั้งนั้น ชาวสยามล้มตายไปราว สามหมื่น คน พระนครเมืองที่มีคนตายมากที่สุด ชาวบ้านทำได้เพียงหนีออกนอกเมือง ต้องพึ่งไสยศาสตร์ สมุนไพรตามที่บอกเล่ากันมา ถ้าล้มป่วยแล้วก็จะไม่มีใครรอด ช่วงแรกก็เผากันไป ต่อมาเริ่มมีศพไม่ประสงค์จะออกนาม มากองอยู่ตามวัดเยอะมาก เผาไม่ทัน ง่ายที่สุดคือเอาศพทิ้งลงในแม่น้ำลำคลอง ในเวลากลางคืนจึงมีศพลอยเกลื่อนแม่น้ำ ประชาชนต่างอพยพหนีออกไปจากเมือง ด้วยความหวาดกลัว พระสงฆ์ยังต้องเผ่นทิ้งวัดหนีหาย ถ้าพระสงฆ์ไม่หนีจะมีภาระในการดูแลคนป่วย และการจัดการกับศพของญาติมิตรในเวลานั้น วัดสระเกศเป็นศูนย์รวมศพโดยปริยายของอีแร้งจำนวนนับร้อยตัว เวลาผ่านไปแล้วโรคหาก็หายไป โรคห่ายังไม่ลาจากถาวร ในช่วงหน้าแล้งมันกลับมาเยือนอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ตรงกับรัชสมัยในหลวงรัชกาลที่สาม ตรงกับปีระกา ชาวบ้านจึงเรียกกันว่า หาลงปีระกา ในหลวงรัชกาลที่สาม มิได้รับสั่งให้จัดพระราชพิธีอาพาธพินาศ เพียงแต่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปล่อยสัตว์ใหญ่ที่กำลังจะถูกฆ่า ด้วยการไถ่ชีวิตให้ชาวบ้านรักษาศีล เพราะในช่วงเวลานั้น มีบาทหลวงหมอสอนศาสนาจากยุโรป อเมริกาเข้ามาทำงาน ให้ความรู้แก่ชาวสยามบ้างแล้ว ตอนนั้นเจ้าฟ้ามงกุฎต่อมาคือในหลวงรัชกาลที่สี่ ซึ่งผนวดอยู่ รับสั่งให้นำศพไปเผาที่วัดสระเกศ วัดบางลำพู และวัดตีเลน และนี่คือที่มาของตำนาน แร้งวัดสระเกศ เมื่อมีศพมากองพะเนิน หาคนเผาไม่ได้ ฟืนไม่มี ต้องปล่อยศพนอนเปลือยร่างเรี่ยราด จึงมีฝูงแร้งแห่ไปลงทิ้งกินซากศพ ลานวัดบนต้นไม้ บนกำแพงและหลังคากุฏิ คือที่พักคอยของอีแร้ง ฝูงแร้ง บินวนเวียนเข้ามารุมทิ้งซากศพอย่างเสรี และจิกกินซากศพ จนเห็นกระดูกขาวน่าสยดสยองยิ่งนัก มีตัวเลขที่พอระบุได้ว่า หาลงครั้งนั้น มีคนตายทั่วราชอาณาจักร ราว สี่หมื่น คน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก โรคหากลับมาเยือนอีกสองครั้ง ในรัชสมัยในหลวงรัชกาลที่ห้า โรคหาอหิวาลงในกรุงเทพ และเมืองชายฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในช่วงรัชสมัยในหลวงรัชกาลที่ห้า นี้ได้มีการจัดตั้งพิธีการทางศาสนา เพราะการแพทย์แบบตะวันตกเป็นรูปเป็นร่าง มีความชัดเจน มีองค์ความรู้ที่นำมาบอกกล่าว สอนกันได้ มีแพทย์พยาบาลจากต่างประเทศ เข้ามาทำราชการแล้ว ประชาชนส่วนหนึ่งได้รับการแนะนำและวิธีป้องกัน ในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จประพาสต่างประเทศ สิงคโปร์ ชวา อินเดีย โดยเฉพาะเสด็จเยือนยุโรปสองครั้ง เมื่อเสด็จกลับมา ทรงปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคครั้งใหญ่ของแผ่นดิน นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณภาพชีวิตของชาวสยามห่างพ้นจากโรคหาทั้งปวง มีการจัดตั้งสถานพยาบาล ตั้งโรงเรียน ให้ความรู้แก่ชาวบ้าน โรคหาจึงมีความรุนแรงอยู่ในพื้นที่จำกัด หลังจากหาลงครั้งนั้น คือจุดกำเนิดของกิจการประปาในสยาม เพื่อให้ชาวสยามได้มีน้ำสะอาดใช้เป็นครั้งแรก หาลงในสยาม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม และพุทธศักราช สองพันสามร้ เก้าสิบสอง ถือว่ารุนแรง เสียชีวิตมากที่สุด ทั้งนี้ผู้เล่าไม่ขอกล่าวถึง กาฬโรค ฝีดาษ และโรคระบาดอื่นๆ ที่ปลิดชีวิตของชาวสยามไปไม่ใช่น้อยเช่นกัน การเจ็บป่วย โรคระบาด ไม่ใช่เรื่องของเวรกรรม ความรู้ทางการแพทย์เฉลยได้ ตอบได้ เชื่อฟังคำแนะนำที่ประกาศออกมานะคะ ขอให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ของไทย ผู้ปฏิบัติงานทุกระดับ และประชาชนทุกคนด้วยค่ะ